ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนโสดนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะ เดินทางมาถึงชาวมีนกันแล้วค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทางตะวันตกและไทย จะแบ่งคำทำนายเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือคนโสดที่มีคนอยู่ในใจแล้วนะคะ มีการแอบชอบนะคะ กองแรกตัวตนคุณมีน กองที่สองตัวตนคนที่อยู่ในใจนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ เรามาเริ่มที่ไทยสำหรับสี่ดาบค่ะเมย์มองว่าตัวคุณช่วงนี้นะ ก็ไม่ได้แบบว่าใจร้อนนะคะ สบายๆนะ มีคนในใจแล้วก็ค่อยๆศึกษากันไปค่ะ ไม่ได้รีบร้อนที่จะมีคอมมิตเมนต์นะคะ มาดูค่ะพลังงานคุณ The Fool กลับหัวนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้จะเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ คุณไม่ได้ซีเรียสนะคะ คือให้เวลาได้นะคะ แล้วก็มีห้าถ้วยที่กลับหัวก่อนหน้านี้คุณเองก็อาจจะเคยอกหักมาก่อน ก็เลยอยากใช้ความรอบคอบในการที่จะสานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเลยไม่รีบนะคะ judgment นะคะ คุณตัดสินใจแน่ชัดค่ะว่าคุณล็อกมงที่คนนี้นะ แล้วคุณก็รอเขาได้นะคะ มาดูค่ะพลังงานเขา เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มี passion นะคะ มีพลังงานด้านบวกเยอะนะคะอ่าแล้วก็ใบต่อมาเป็น Hangman เขาเองอ่ะก็เป็นคนที่ใจเย็นเหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่ได้อยากจะรีบร้อนในการที่จะเลือกนะคะ ใครมาเป็นคนรักเหมือนกัน มีสามเหรียญด้วยอาจจะมีคนจีบเขาเยอะ มีตัวเลือกนะคะ เขาเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารที่ดีนะ ค่ะ บทสรุปนะคะ Tower อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ มีไพ่เจ็ดเหรียญ มีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะไม่อยากรอแล้วก็อาจจะติดต่อมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ มี Hermit แต่จะมีฝ่ายหนึ่งที่ใจเย็นนะคะ ก็อาจจะไม่ balance กันเท่าไหร่ แต่ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นเราหรือเขานะ ที่เหมือนกับอาจจะแสดงออกไปนะคะว่ารู้สึกมากกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะมาดูค่ะ ในส่วนที่สองก็จะเป็นคนโสดแบบยังไม่มีใครในใจนะคะ จะเปิดเป็นพลังงานความรักทั่วไปนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคู่กรณีนะคะ ไพ่สำรับเป็น lover เลยนะคะ มีโอกาสได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ ในช่วงนี้บรรยากาศเป็นใจนะคะ สิบคทาเจ็ดถ้วยแล้วก็เด็กถือคทา เป็นไปได้ว่ามีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกแน่นอนนะคะ คนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์เข้ามาจีบชัดเจน อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมี passion ต่อคุณสูงมาก แล้วก็มีความอดทน เรียกได้ว่าให้เวลาคุณมานานตามตื้อคุณนะคะ อาจจะเข้ามานานแล้วนะ คุณก็ต้องลองเลือกดูนะคะ น่าจะมีคนอื่นๆด้วยแหละนะ ช่วงนี้คุณน่าจะมีเสน่ห์นะคะ เรามาต่อกันที่ Oracle นะคะ อันนี้ดูได้ทั้งคนที่มีคนในใจแล้วและยังไม่มีนะคะ Honeymoon นะคะ Healing Family Issue แล้วก็ Calling in Soulmate อาจจะได้เจอกับคนคนนี้นะ ผ่านทางการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ก็อยากได้แบบไหนนะคะ ก็ลองล็อกสเปค แล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณนะคะ มาดูคำแนะนำต่อนะคะ Angel Answer ขออภัยถ้ามีเสียงแทรกนะคะ You are ready ค่ะ มี in the near future แล้วก็ compromise นะคะ จริงๆคุณก็มีความพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเปิดใจนะคะ คนคนนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะคะ เพราะว่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับคุณได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ message นะคะ จากจักรวาลเพื่อเป็น guideline นะคะ ได้เป็น influence นะคะ uh, third party มีโอกาสเหมือนกันที่ความสัมพันธ์ในกรณีที่คุณมีคนในใจแล้วเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง อาจจะเข้ามามีส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์มันจะเดินหน้าได้เร็วหรือช้านะคะ ถ้าใครชอบคำทำนายก็พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ถ้าสนใจจะดูส่วนตัวเนี่ยแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลก่อนได้ค่ะไลน์ขึ้นให้ตรงต้นคลิป สามารถที่จะสแกนแอดแบบ คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ